ทีมิวสิก
ทีทีมิวสิกอ่าจ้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 า ขอโทษด้วยขอโทษด้วย วันนี้ก็คุณพี่นะครับทีทีมิวสิกนะ อ่า อ่ามาจัดเป็นมิก X.AIR สิบสอง ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวพี่ลงพี่ก็ได้
อืม จ้ะ ตามที่คุยกันไว้นะครับ อืม X.AIR สิบสองนะครับเป็นมิกดิจิตอลนะฮะทุกอย่างจบอยู่ในตัวเดียวกันอันนี้ก็จะเป็น ทีมงานที่จะมาจัดชุดเครื่องเสียงนะครับของ สนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้ลูกค้ามาซื้อหลอดไฟนะคือซื้อไปแล้วนะครับ สองร้อยกว่าหลอดนะครับก็ กำลังจะกลับนะลูกค้าก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะ ดูก่อนก็ได้พี่ระบบดิจิตอลนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปคุยรายละเอียดเรื่อง power กันข้างใน
ตรงไหนมันคงเป็น
ศึกษาไปคร่าวๆก่อน
มาที่ใดที่เจอที่เจอก็เกิดมันก็สะกดมันตา
เล่นไม่ยากจ้ะ
ฉันได้จะได้ลงมา
พี่เขามืออาชีพแล้ว
แล้วเมื่อเธอยิ้มมาตรงนี้กูได้แค่ฝันว่าเธอกับฉันคือคู่จุดแก่สลานี่โลกความจริงหรือโลกความฝันหรือฉันไม่หลอนกันช้า อ่อนมา
เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเลย เดินเข้าไปในนี้ เข้าบ้านเราเลย เต้นยัง พี่เขาไม่สบายค่อยเล่น เราก็ป่วยอยู่เนี่ยน้ำมูกเยิ้มเลยเนี่ย เข้าไปหาแม่ก่อนไปเร็วในบ้านก่อนเดี๋ยวพี่เขาค่อยเดี๋ยวพี่เขาตามไปเล่นด้วย อ่าเล่นก็เล่นเอาเล่น งอนงอน เขาจะเล่น จะเล่นกับลูกพี่เขา
รักแท้มีอยู่จริงที่ผม
อันนี้เป็นดอกสิบนิ้วครับ เป็นกลางสิบนิ้วแขวน
รุ่นนี้เลยใช่ป่ะ
ก็แล้วแต่เราจะใช้พี่ผมประกอบไปดูเฉยๆมีสิบมีสิบสอง
สิบมันก็จะเล็กหน่อย
ฝากไปด้วยกับร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะ มีทุกสิ่งที่ท่านเลือกสรรเกี่ยวกับระบบไฟแสงสีเสียง นะครับเรามีทุกอย่างเลยฟังในบ้านกลางแจ้งนะฮะแต่เราจะเน้นกลางแจ้งมากกว่า หลากหลายหลากสไตล์ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ